โอ้ เอ้ยขอโทษด้วยนะครับ โอเค วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ ผมทำรายการ สาระดีๆกับ MineFrost นะครับ โอเค วันนี้นะครับเราจะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับวันสงกรานต์กันนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าพอดีตอนนี้เป็นช่วงเทศกาล สงกรานต์นะครับ ใกล้ถึงละ ตอนนี้ เดือนมีนานะครับ วันที่ 13 อีก ไม่กี่อาทิตย์ก็จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับ เราเลยมาให้ความรู้เกี่ยวกับ วันสงกรานต์กันหน่อยนะครับ โอเคโทษทีวันนี้มาสาย วันแรก ไหนเนี่ย มีรายการอะไรบ้าง โทษทีนะครับ อันนี้เป็นกระดาษนะครับ เขียน เรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับความรู้ที่ผมจะให้วันนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ดูหน่อยดิ โอเค วันนี้มี2รายการนะครับ รายการนะครับ เรือ ลืมตลอดเลย วันนี้มี ประวัติวันสงกรานต์กับกิจกรรมที่ต้องทำในวันสงกรานต์นะครับ โอเค นะ ตากล้อง เฮ้ย ตากล้อง เอาวิดีโอมาได้แล้ว โอ้ สงกรานต์นะครับ เป็นนักร้องคนหนึ่งที่ไปแสดง ในรายการ The Voice นะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ สงกรานต์เป็นประเพณีของประเทศไทย ลาว กัมพูชา พม่า สงกรานต์เป็นคำสันสกฤตนะครับ หมายถึงการเคลื่อนย้าย ซึ่งเป็นการอุปมาถึงการ เคลื่อนย้ายของการประทับในจักรราศีนะครับ ที่การเคลื่อนขึ้นปีใหม่ในความเชื่อของไทย และบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองและอุทิศ ส่วนกุศลนั้นให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว การรดน้ำเป็นการอวยพรปีใหม่ให้กันและกัน น้ำที่รดมักใช้น้ำหอมผสมด้วยน้ำธรรมดาครับ การสรงน้ำพระ จะรดน้ำพระพุทธรูปที่บ้านและที่วัด และบางที่จะสรงน้ำพระสงฆ์ด้วย การรดน้ำผู้ใหญ่คือการไปอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ใหญ่มักจะนั่งลงแล้วผู้ที่รดก็จะเอาน้ำหอมผสมน้ำรดที่มือท่าน ท่านจะให้ศีลให้พรผู้ที่ไปรด การดำหัวพบเห็นได้ทางภาคเหนือ การดำหัวทำเพื่อแสดงความเคารพนับถือต่อพระ ผู้สูงอายุ คือการขอขมาในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปแล้ว หรือการขอพรปีใหม่จากผู้ใหญ่ ของที่ใช้ในการดำหัวส่วนมากมีอาภรณ์ มะพร้าว กล้วย ส้มป่อย เทียน และดอกไม้ การปล่อยนกปล่อยปลา ถือเป็นการล้างบาปที่ทำไว้ เป็นการสะเดาะเคราะห์ร้ายให้มีแต่ความสุข ความสบายในวันขึ้นปีใหม่ การนำทรายเข้าวัด ทางภาคเหนือนิยมขนทรายเข้าวัดเพื่อเป็นนิมิตโชคลาภ ให้มีความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา ดุจทรายที่ขนเข้าวัด แต่ก็มีบางที่เชื่อว่าตลอดปี การนำทรายที่ติดเท้าออกวัด เป็นบาป จึงขนทรายเข้าวัดเพื่อไม่ให้เป็นบาป โอเค ผมก็จบแล้วนะครับกับสาระที่ผมให้ในวันนี้นะครับ โอเค เป็นไงกันบ้าง น่าจะพอเข้าใจกันนะ โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวพาชมเดี๋ยว นี่เห็นในข้างหลังนี้ไหมเนี่ยไอ้รูป MineFrost เนี่ย เนี่ย อันนี้คือผมทำ Resource Pack นะครับ ทำ Texture Pack ของตัวเองนี่แหละ แต่ว่าผมใช้แค่ ถ่ายเนี่ย AIPG Studio นะครับ โอเคนี่แล้วเห็นรูปนี้ไหมเนี่ยไอ้หน้า ArtFrost เนี่ย พอดีไอ้ Texture Pack นี้มันยังแบบเหมือนกับเบต้านะครับ ผมเพิ่งเริ่มทำเอารูปใหญ่มาแปะนะครับ โอเค ไม่ไง ตากล้อง แนะนำตัวเองหน่อยไหม เอากล้องขึ้นไปเลย ดีมากดีมาก เอากลับได้แล้ว โอเค นี่ก็เป็น AIPG Studio นะครับ เอาไว้ถ่ายสำหรับสาระกับ MineFrost นะครับ โอเค yeah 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 ส่วนกระดาษไอ้นี่มีรายการอะไรต่อไปเนี่ย ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็โยนทิ้งไปเลย ขยำโยนทิ้ง โอเค นี่กี่โมงแล้วเนี่ย แป๊บนึงครับ กี่โมงละ โอเค โอ้ย สายแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปต่อนะครับ โอเค สำหรับรายการ MineFrost TV ก็คือขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ กับสาระดีๆกับ MineFrost นะครับ ขอจบลงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละเขาบอกว่าอย่าเก็บขยะ อย่าทิ้งขยะเอาไว้ เฮ้ย ตากล้องยังไม่หยุดถ่ายเหรอ หยุดถ่ายแล้ว นี่ ต่อย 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 ทิ้งขยะอะไรบ้างไหมเนี่ยฮะ โอเค ไม่มี เพราะฉะนั้นก็หยุดถ่ายแล้ว ไปได้ละ มีงานอีกเยอะ ไปละฉันคือซูเปอร์แมน ฮู้ฮู้ นี่ผ้าคลุมเป็นไง นี่เท่ไหม แม่บ้านไม่อยู่ <laughs> โยนขยะทิ้ง <laughs> โอ้โห รูปเท่ๆจะยิงทิ้งทำไมเนี่ย เดี๋ยวก่อนหารูปไม่เจอ ไม่ใช่ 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 โอเค โยนขยะทิ้งอีก โยน วู้ฮู้ โอ้ยเจ็บ โอ้ย เอ้ย โยน ยิงทำไมเนี่ย เจ็บนะเนี่ย ไปทำแผลให้เลย หมดอารมณ์เล่นละ เฮ้ย โดนมาให้เก็บขยะที่โยนทิ้ง อะไร